ตอนนี้น้องเจี๊ยบนั่งอยู่กับเราตรงนี้ครับ
สวัสดีค่ะพี่ป๋อง สวัสดีแฟนๆรายการด้วยจ้ะ
นะครับยังไงฮะส่วนมากเวลาที่มา Fighting เราชอบโดนรุ่นพี่เขาดันเข้ามาก่อนแล้วฮะ
เปล่าค่ะ
ละฮะอ๋
หนูขอเสนอตัวมาเอง
อบอกความจริงได้นะถ้าก็กดขี่ข่มเหงหรือว่าใช้ความเป็นรุ่นใหญ่รุ่นพี่แล้วก็บังคับให้เจี๊ยบเข้ามาก่อนเนี่ยบอกได้นะฮะ
เอาบอกได้ใช่ไหมคะ
บอกได้ฮะบอกได้ฮะ
<laughs> โอเคค่ะ
ผมจะได้มีการทำทันบนไว้ฮะ
ไม่มี
ไม่มีนะฮะไม่มีเพราะว่าเขากะว่าเขาจะเป็นไม้ตายหรือไงผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าคืนนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าทั้งแฟนรายการก็ดี
<laughs> ไม่มีจ้ะ ไม่มีไม่มี จ้ะ
ทั้งทีมงานก็ดีนะฮะต้องบอกว่ามีสิทธิ์ที่จะได้ของรางวัลเหมือนกันนะผมจะไม่เลือกที่รักมักที่ชังนะผมถือว่าผมรักทั้งสองฝั่งเท่ากัน
ค่ะพี่ จ้ะ
อยู่ที่ว่าใครเล่าดีใครเล่าน่ากลัวที่สุดและโดนใจผมที่สุดนะไม่ได้บอกว่าเรื่องไหนน่ากลัวน้อยหรือน่ากลัวมากนะแต่ขอให้โดนใจผมก็แล้วกัน
ค่ะพี่ อ่า
นะก็สามารถจะเป็น The Winner กับ The Shock Fighting ได้
ได้ค่ะ
ซึ่งน้องเจที่ผ่านมายังไม่เคยเป็นแชมป์ The Shock Fighting เลย
ยังเลยค่ะ
ยังไม่เคยได้แชมป์เลย
ยังไม่เคยเลยค่ะโอ้โห
ถ้าเป็นลิเวอร์พูลนี่ก็ต้องบอกว่ายังไม่เคยได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเลย
โอ้ยเจ็บ
<laughs> ยังไม่เคยได้นะ
สั่งสมประสบการณ์อยู่จ้ะพี่
สักวันมันก็ต้องได้นะ
ถูกต้อง
อ่ะลองดูก็แล้วกันแต่ว่าก่อนจะไปฟังน้องเจี๊ยบเห็นบอกว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีจอของน้องเจี๊ยบนั่นเองเนี่ยนะครับมาพร้อมกับเรื่องเพราะความปากดีเดี๋ยวว่ากันแต่ว่าคืนนี้คนไหนที่ดูแล้วก็ฟังรายการ The Shock สดๆนะฮะติดตามได้ทาง Facebook Live นะครับที่ facebook.com/theshock13 ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กันด้วยนะครับอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามฟังสดก็ได้ฟังย้อนหลังก็ได้ดูภาพกิจกรรมเรื่องการเดินส่งเดินสายได้หมดเลยเนี่ยนะครับเข้าไปที่ youtube.com/theshock13 นะฮะแล้วก็ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นช่องรายการโปรดของคุณด้วยกันละกันนะฮะขอบพระคุณล่วงหน้าครับส่วนช่วงนี้ขอบคุณด้วยกับ
ค่ะ
The Garden Eden นะฮะเครื่องดื่ม Sparkling Apple มี 2 รสชาตินะฮะมี Eve Apple รส Apple เขียว แล้วก็มี Adam Apple รส Apple แดงพันฟูจิ The Garden Eden นะฮะมีจำหน่ายแล้วที่ Food Land Supermarket Max Value Supermarket Villa Market Gourmet Market Home Fresh Mart และ 76 จังหวัดทั่วไทยนะรวมไปถึงร้านค้าส่งใกล้บ้านคุณด้วย ฝากไว้ด้วยกับ The Garden Eden นะครับส่วนข้อความหนึ่งส่งมาให้กำลังใจนะน้องเจี๊ยบนะฮะส่งมาจากคุณส้มท่าดินแดง
ค่ะ อ่า
บอกว่าน้องเจี๊ยบสู้ๆเจ๊มาแล้วแฮ่
ขอบคุณค่ะ
เอาละฮะมาฟังเรื่องนี้กันครับกับ The Shock Fighting ของเราฝั่งทีมงาน The Shock ของเราเจี๊ยบปีจอเพราะความปากดีครับ
ค่ะเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องของน้องอายค่ะ
อืม
น้องอายส่งเป็นอีเมลมาทาง shockfm@hotmail.com เจฟก็เลยขออนุญาตหยิบยกเอามาถ่ายทอดให้ฟังนะคะ
ครับ อืม
เรื่องนี้น้องอายบอกว่าขอย้อนกลับไปเมื่อ4ปีที่ผ่านมาค่ะในช่วงสมัยเรียนมหาลัย
ครับ อืม
ณตอนนั้นเนี่ยน้องอายมีเพื่อนผู้ชายเป็นแก๊งของเขาอะค่ะ 4คน
อืม ครับ
วันนั้นเป็นวันศุกร์หลังจากเรียนเสร็จเนี่ยเขาก็นัดไปกินหมูกระทะกัน
อืม
ที่บ้านเพื่อนคนหนึ่ง
ครับ
แล้วบ้านเพื่อนคนนี้เขาค่อนข้างที่จะเหมือนมีฐานะนิดนึงบ้านก็ค่อนข้าง
อืม
ใหญ่โต
ครับ
แล้วพ่อแม่ไม่อยู่ก็เลยนัดไปสังสรรค์กัน
อืม ครับ
ตกเย็นค่ะเขาก็ปาร์ตี้กัน
อืม
ด้วยความที่วัยรุ่นนะเนาะพี่เนาะ
ครับ
ก็ต้องมีบ้างเหล้าเบียร์บุหรี่
อืมๆ
ปาร์ตี้กันก็กิน
ครับ
สนุกสนานกันไปแต่ว่ามีเพื่อนอยู่คนหนึ่งอะค่ะที่ชื่อว่าน้อย
อืม ครับ
ไอ้น้อยเนี่ยมัน กินแต่หมูกระทะไม่กินเหล้าไม่กินเบียร์ไม
อืมอืม ครับ
่เมาเหมือนคนอื่นๆเขา
อืม
เจ้าอายเขาก็
ครับ
เลยถามว่าน้อยทำไม ไม่ จิบนิดนึงเหรอไม่เมานิดนึงเหรอ
อืม ครับ
มันผิดวิสัย
อืม
ผิดวิสัย น้อยเขาก็เลยบอกว่าไม่กินอ่ะไม่อยากกิน
อืม ครับ
เขาก็ไม่ได้สนใจก็กินดื่มกันต่อแต่ด้วยความที่เจ้าอายเนี่ยขี้สงสัย
อืม ครับ
ยังคาใจว่าเฮ้ยทำไมถึงไม่กินวะจะได้สนุกสนาน
อื มๆๆ ครับ
ถามจริงๆเป็นอะไร
เออ
น้อยเขาก็คงรำคาญนะคะพี่เขาก็เลยพูดให้ฟังว่า
เออ
เมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่จะย้ายเข้ามาเรียนกรุงเทพเนี่ย
ครับ
บ้านเขาอยู่จังหวัดหนึ่งทางภาคใต้
อืม
แล้วเมื่อก่อนเนี่ยเด็กๆค่อนข้างเกเร
ครับ
ติดเหล้าติดเบียร์คืออบายมุขทุกอย่างเนี่ยเขาเอาหมด
อืมๆ ครับ
จนมีอยู่วันหนึ่งแม่เขาจับได้
อืม
ว่าเกเรขนาดนี้
ครับ
แล้วถ้าเกิดไปอยู่กรุงเทพเนี่ยจะขนาดไหน
อืม
เขาก็เลยจัดการในวิธีของเขา
ครับ
คือเอาไปหาเหมือนความเชื่อของเขานะคะ
อืม
เอาไปหาอาจารย์ท่านหนึ่ง
อืม
แล้วก็ทำพิธีอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ
เอาไปฝากไว้กับผีตายโหง
อา
เขาพูดอย่างนี้ว่าเอาตัวกูเนี่ยไปฝากไว้กับผีตายโหง
อ้าว เออ
แล้วอาจารย์ก็บอกว่าหลังจากนี้ถ้าเกิดมึงยุ่งเกี่ยวกับอบายมุข
ครับ อืม
ให้ผีตายโหงเอามึงไปได้เลย
ครับ
ด้วยไม่ว่าจะอะไรก็ตามกลัวหรืออะไรก็ไม่รู้ค่ะหลังจากนั้นน้อยเขาก็เลย
อืม ครับ
ไม่เอาไม่ยุ่งเกี่ยวกับของไม่ดี
อืม อืม
จนมาถึงทุกวันนี้
ครับ
อายด้วยความที่ฟังแล้วก็เหมือนเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง
อืมๆๆ
ว่า แต่ก็เผลอพูดออกมาว่า
ครับ
เฮ้ยผีตายโหงมีจริงเหรอวะ
อืม
เขาหลอกให้มึงกลัวหรือเปล่าบ้า
อืม
สมัยนี้ไม่มีแล้ว
ครับ
อ่ะ พอพูดเสร็จแค่นั้นนะคะพี่แค่จบประโยค
อืม
มีเสียงดังมาจากหลังบ้านเหมือนมีคนเอา
ครับ
ก้อนหินหรืออะไรสักอย่างปากระจก
อืม
แต่ไม่แตก
อืม
ทุกคนก็หันพึบไปเลยด้วยความตกใจมันดังมาก
ครับเออ
น้องอายก็รู้สึกถึงความ ผิดปกติ
อืม
ว่าเมื่อกี้ฉันพูดอะไรไปวะ
เออๆๆ
เว้ยไม่น่าปากพร่อยเลยนะตอนนั้นอะรู้สึกตำหนิตัวเองแล้วไม่น่าปากพร่อยเลย
ครับ อืม
และขณะ ที่คิดอยู่ในใจเนี่ยว่า ไม่น่าพูดแบบนั้นออกไป
อืม
ไฟในบ้านนะคะพี่มันก็ดับพึบเลย
ครับ อืม
อยู่ดีๆก็ดับพึบ ไอ้ที่นั่งกันอยู่4คนก็ลุกคือกันมารวมตัวกันเพราะว่าอยู่ดีๆไฟดับ
อื มๆ ครับ
แล้วมันก็มืดทั้งบ้านเจ้าของบ้านก็เลยเดินไปหาไฟฉายค่ะ
อืม
น้องอายกับ เจ้าน้อยเนี่ย
อือฮึ
เขาดันมองไปทิศทางเดียวกันที่หลังบ้าน
อา ครับ
หลังบ้านจะมีเสาอยู่ต้นหนึ่งค่ะพี่
อืม
น้อยเนี่ยเห็นว่ามีคน ยืนอยู่แอบอยู่หลังเสา
อืม
ก็พูด กับเจ้าอายว่าเฮ้ย มีคนยืนอยู่หลังเสาอ่ะ
อืม
ซึ่ง อายเนี่ยก็เห็นเหมือนกันแต่ไม่ยอมพูดเพราะว่ากลัวเพื่อนจะกลัว
ครับ เออ
ไอ้นี่ก็เลยบอกเพื่อนว่าเออเงียบไว้เงียบไว้
ครับ
ช่างมันช่างมัน
อืม
แต่ในขณะที่กำลังรอไฟอะค่ะรอให้ไฟมาเนี่ย
อืม
ได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรกอกแกกกอกแกกอยู่ที่ริมรั้วค่ะพี่
อืม
ทุกคนทั้ง4คนเนี่ยเขาก็เลยหันไปมองว่าเป็นโจรขโมยอะไรหรือเปล่า
ครับ อืม
เขาก็เห็นเหมือนเป็นวัตถุดำๆค่อยๆเคลื่อนตัวขึ้นมาจากกำแพงอะค่ะพี่
ครับ อืม
เป็นหัวแบบยุ่งๆแต่ที่ทำให้ทุกคนตกใจนะคือ
อืม
มือของคนคนนั้นนะคะเขาค่อยๆเอื้อมขึ้นมาเหมือนจะปีนนะคะพี่มันเป็นรั้วเหล็กที่เป็นแหลมเป็นหนามแหลมๆพุ่งขึ้นมา
ครับ เออ อือฮึ ครับ อืม
คือเขาเอามือของเขาอะค่ะ ทิ่มลงไปในเหล็ก
อืม
แล้วก็ดันตัวเองขึ้นมา
อืม ครับ
ทุกคนก็เลยรู้ว่าสิ่งที่เห็นเนี่ย
อ๋อ
มันไม่ใช่คน ทีนี้แล้วก็เลยแตกฮือไม่รอไฟมาแล้วค่ะ
อืม
กระจายกันกลับบ้านหมดเลย
ครับ
พอกลับบ้าน เสาร์อาทิตย์
อืม
เป็นช่วงที่ไม่ได้ไปโรงเรียน
ครับ
น้องอายบอกว่า2วันนี้เป็น2วันที่ตัวเองรู้สึก อึดอั
อื
ดใจไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยเหมือนมีคนคอยมองคอยตามคอยดูอยู่ตลอด
ม ครับ อืมครับ
ไม่ว่าจะอาบน้ำกินข้าวแม้กระทั่งตอนหลับตา
เออ
ก็เหมือนมีคนมายืนจ้อง
ครับ
ก็รู้สึกไม่สบายใจหงุดหงิดจนเช้าวันจันทร์
อืม
ก็แต่งตัวกำลังจะไปโรงเรียนกำลังจะไปเรียน
ครับ
น้องอายก็อาบน้ำมานะคะแล้วก็ออกจากห้องน้ำมาเนี่ย
อืม ครับ
กำลังจะแต่งตัว
อืม
ด้วยความที่ปกติน้องอายเป็นคนชอบอ่านหนังสือการ์ตูนค่ะโดยเฉพาะพวกแบบเรื่องผีๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมครับ
น้องอายจะมีกองหนังสือวางอยู่ที่โต๊ะ กำลังจะแต่งตัวอยู่ดีๆก็ได้ยินเสียงของหนังสือเนี่ยเปิดขึ้นมาเอง
อืม อืม
แควบ
ครับ
ทั้งๆที่ไม่ได้เปิดพัดลม
เออ
ไม่ได้เปิดหน้าต่าง
เออ
แล้วจิตใจน้องอาย 2-3 วันเนี้ยมันขุ่นมัวอยู่แล้วอะค่ะ
ครับ
เขาก็ เลยเดินไปดู
อืม
ที่โต๊ะหนังสือว่าทำไมหนังสือมันถึงเปิดเอง
ครับ
คือภาพที่เห็นเนี่ยมันเป็นหน้าหน้าหนึ่งของ การ์ตูนผี
อืม
ที่เขียนว่า ผีตายโหง
อืม
คือน้องอายเนี่ยกลัวกับตรงนี้อยู่แล้ว
ครับ อืม
และช่วง2วันที่ผ่านมาเนี่ยตัวเองมีความผิดปกติอย่างหนึ่ง
อืม
คือ กินข้าวเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม
เหรอ
ใช่
อืม
จากปกติเคยกินจานหนึ่งกิน2 จาน3จาน4จาน
ครับ โอ้
ยังไม่รู้สึกว่ากินเลย
อืม
และหิวของหวานขนมหวานตลอดเวลา
ครับ
ก็รู้สึกว่าตัวเองแปลกๆแล้วล่ะ วันจันทร์นั้นก็เรียนทั้งวันด้วยความที่เหม่อลอยเหมือนไม่มีสติ
อืมอืม ครับ เออ
พอกลับบ้านมาตอนเย็น
อืม
มีโทรศัพท์โทรเข้ามาหาน้องอายเป็นคุณน้าเป็นน้าชายค่ะว่า
ครับ
อาย เย็นนี้
อืม
ให้มาหาพ่อปู่หน่อย
ครับ
คือน้าชายของน้องอายเขาเป็นเหมือนเป็นร่างทรงอะค่ะ
อืม
ให้มาหาพ่อปู่หน่อย
ครับ
น้องอายก็รู้สึกแล้วล่ะ ว่า คงจะมีอะไรไม่ดีเกิดขึ้น
อืม
แล้วน้าชายมีเซนส์รู้ได้
ครับ
ก็เลยไปหาน้าชายที่บ้าน
อืม
พอไปถึงเนี่ย เขาก็คงจะทำพิธีเข้าทรงอะไรกันประมาณนี้นะคะ
อืมครับ
น้องอายรู้สึกว่าไม่อยากเข้าไปมีอาการหวาดกลัวเกรงไม่กล้ามองหน้าไม่กล้าสบตาพ่อปู่
อืม อืม
พ่อปู่ก็ถามว่า
ครับ
มึงไปทำอะไรมา
เออๆๆ
กูบอกแล้วใช่ไหม
ครับ
ว่าอย่าปากดี
อืม
กับสิ่งที่มองไม่เห็น
ครับ
ไม่เห็นไม่ใช่ว่าเขาจะไม่มีนะ
ใช่ๆเออ
พ่อปู่ก็ดุ น้องอายเขาก็รู้แล้วว่า พ่อปู่รู้ว่าตัวเองเนี่ยไปทำอะไรมา
อืม ครับ
ก็เลยสารภาพ ว่าหนูพูดไปแล้ว
เออ
หนูขอโทษ หนูไม่รู้จะทำยังไง
ครับ อืม
พ่อปู่ช่วยหนูได้ไหม หนูกลัว
อืม
พ่อปู่เขาก็นั่งหลับตาแล้วก็
อา
เหมือนเขาคงจะมีญาณไหนค่ะ เขาก็พูดว่า
ครับ
ตอนเนี้ยมันมี ผีผู้หญิง
อืม
ตามมึงอยู่
เหรอ
และเขาก็เป็นผีตายท้องกลมด้วย
อาๆ
เขาท้องอยู่
ครับ
เขาบอกว่ามึงอ่ะไม่เชื่อ
อื
ว่าเขามีจริงๆ
ม ครับ
เขาก็เลยติดตาม แล้วก็พยายามทำทุกอย่างให้รู้ ว่าเขาน่ะมีอยู่จริง
อืม ครับ
ขณะนั้นน้องอายเขาก็มี ขณะที่นั่งฟังเนี่ย น้องอายก็มีอาการแปลกๆรู้สึกปวดแสบปวดร้อน
อืม
แล้วก็ท้องน้องอายอยู่ดีๆ
ครับ
ก็โตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืมอืม อืม
น้องอายก็กรีดร้องด้วยความเจ็บปวดอะค่ะไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไร
ครับ เออ
แล้วก็รู้สึกว่าควบคุมตัวเองไม่ได้
ครับ
เหมือนรู้สึกอยากจะร้องไห้ เหมือนรู้สึกอยากจะหัวเราะ ก็พยายามคุยกับตัวเองว่าเป็นอะไร
อืม
ฉันเป็นอะไร แต่ควบคุมตัวเองไม่ได้
อืม
พ่อปู่เขาก็ทำพิธีกรรมท่องคาถาอะไรของเขานะคะ
ครับ
รักษาจนท้องที่มันบวมเป่งเหมือนจะแตกน่ะ
อืม ครับ
มันยุบลง
เออ
พอยุบลง พ่อปู่เขาก็ทำน้ำมนต์ให้
ครับ
ด้วยความเชื่อของเขา เขาก็เอาเทียนขาวอะค่ะ
อืม
มาทำเป็นน้ำมนต์
ครับเออ
น้องอายบอกว่ามันความแปลกมันอยู่ตรงที่
ครับ
เทียนเป็นสีขาวแท้ๆ แต่พอหยดออกมาเนี่ย
อืม ครับ
น้ำเทียนเป็นสีดำเต็มขันไปหมด
อืมอืม
คือหมายความถึงสิ่งที่ไม่ดี
อ๋อ
ณตอนนั้นที่น้องคิดอะนะคะ
ครับ
คือมันต้องมีอะไรติดตามตัวอยู่ในแฝงในร่างเราแน่ๆเลย
อืม
พ่อปู่เขาก็สั่ง
ครับ
ว่าให้เดินไปเอาถุงดำที่ชั้นมา
อืม อืม
เอามาเก็บอ้วก
ครับ
น้องอายก็บอกว่าไม่ค่ะหนูไม่ได้จะอ้วกค่ะ
เออ
แต่ด้วยความที่ปู่สั่งก็เลยเดินไปหยิบ
ครับ
พอไปหยิบถุงดำมาได้เท่านั้นนะคะพี่ป๋อง
อืม
น้องอายเนี่ยอ้วกแตกเหมือน
เหรอ
อ้วกพุ่งเหมือนคนที่แบบหูยท้องเสียจัดกินอะไรอ้วกออกมาแล้วที่สำคัญในอ้วกเนี่ยมันมีเส้นผม
เออ ครับ อืม
มีผ้าขาวๆที่ดูจะสกปรกสกปรกเป็นเศษๆอะค่ะ
อ่า
หลุดออกมาพร้อมกับลิ่มเลือด
เหรออืม
ทั้งๆที่ตอนแรกเนี่ยมันไม่ได้มีอาการอะไรเลย
อืม
อ้วกอ้วกต้องบอกว่าอ้วกจนแทบจะหมดตัว
อ่า
พออ้วกเสร็จพ่อปู่ก็เลยบอกว่าเอาไปเผา
อืม
เอาไปเผาทิ้ง แล้วก็พอกลับเข้ามาค่ะ
ครับ
พ่อปู่เขาก็สั่งว่า หลังจากเนี้ยอย่าพูดจาพล่อยๆ
อืม อ่า
กับสิ่งที่เราไม่เชื่อถือ
ครับ
เพราะว่า โลกคู่ขนานมันมีอยู่จริงแค่เรามองไม่เห็นด้วยตาเนื้อ
อืม ครับ
เนี่ยเขามาทำให้เราเห็นแล้ว ว่าเขามีอยู่จริง
เออ
ไม่อยากไม่เชื่อเขาดีนัก
ครับ
เขาก็เลยมาทำให้เห็นแล้วก็พรุ่งนี้ไปทำสังฆทานให้เขาซะ
อืม อืม
เขาไม่ได้อยากจะทำร้ายรุนแรงอะไรมากมาย
ไม่ได้อยากถึงขั้นต้องเอาชีวิต
ใช่ค่ะแค่อยากจะพิสูจน์ให้รู้ว่า
อืม ครับ
กูมีอยู่จริง
อ๋อ
แค่นั้นค่ะ
ครับ
เรื่องราวทั้งหมดก็ จบลงเท่านี้เช้ามา
อืม หลังจากนั้นล่ะครับ
หลังจากนั้นน้องอายเขาก็ไปทำสังฆทานให้ค่ะ
อืม
แล้วก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรผิดปกติเกิดขึ้น
อืม
หลังจากนั้นก็เลยกลายเป็นคนสำรวมทางคำพูดมากขึ้นเพราะว่าเจอมากับตัวแล้วน้องอายบอกว่าเกือบตายเหมือนกัน
ครับอืม อืม
เพราะว่าไม่เคยเจอเรื่องอะไรแบบนี้
ครับ เออ เรื่องแบบนี้ว่าฟังนะจนถึงตอนนี้เนี่ยปี 2019 เนอะหรือว่าถ้าเป็นพศก็
2019
2562
ค่ะ
นะฮะมันก็ยังมีอยู่นะว่าฟังนะซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันความเข้มข้นเนี่ยมันจะเหมือนสมัยก่อนหรือเปล่าสมัยนี้ก็คงยังมีแหละไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนโดนของเข้าคนโดนของโดนอะไรก็ตามแต่เนอะนะครับอย่างล่าสุดก็มีพี่รู้จักกันที่เป็นคอสตูม
จ้ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะที่เป็นแฟนรายการนี่แหละก็ส่งข้อความเข้ามาถามเหมือนกันเรื่องที่ว่าเหมือนกับเพื่อนแม่พี่น้องกลุ่มไหนสายไหนเขาสักอย่างนึงเนี่ยเหมือนมีอาการไม่ปกติ
จ้ะ
เหมือนโดนผีเข้าก็ยังขอข้อมูลผมเลยว่าเฮ้ยจะไปศึกษาไปรักษาตัวที่ไหนยังไงดีนะครับบอกว่ามันก็แล้วแต่ความเชื่อ
อ๋อค่ะ ใช่ค่ะพี่
นะครับคือบางคนเขาก็ไม่เชื่อบางคนเขาก็เชื่ออยู่บางคนก็ยังเชื่อว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันยังมีอยู่นะแต่บางคนก็มันไม่มีหรอกในยุคนี้สมัยนี้
ค่ะพี่
นะครับแต่นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องที่ก็พูดยากนะแล้วก็พิสูจน์ยากเหมือนกันนะ
ใช่จ้ะ พิสูจน์ยาก
เออ
นอกจากจะเจอกับตัวเท่านั้นถึงจะเชื่อว่ามีจริง
ครับ เอาละฮะนั่นคือเหตุการณ์แล้วก็เรื่องเล่านะของเจ๊ปีจอของเรานะเพราะความปากดีนั่นเอง
ค่ะ
นะครับส่วนจะตกรอบจะตกหลุมจะล่วงลงไปหรือว่าจะเป็น The Winner ในคืนนี้หรือเปล่าเนี่ยติดตามในท้ายรายการกันแล้วกันนะครับ
ค่ะได้เลยพี่
โอเคขอบคุณมากน้องเจี๊ยบ
ค่ะ
นะแล้วก็ฝากร้านน้องด้วยนะเป็นร้านน้ำเต้าหู้นมสดนะปาท่องโก๋ที่ไหนนะ
ตากสิน22ค่ะจ้ะ
ฝากอุดหนุนด้วยนะครับ